ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้า ป้าไปหน้าเลยฝากไปข้างหัว ขากลับรถเสือกยางหัว แหกลงแข้งหัวรถกะเลยห่าง เมิดแห้งหอบขึ้น เมิดแห้งหอบขึ้น ฟ้าห้องหึมหึมฝนกะตกหำ หาดหัวไหลมาหอดหำ ฝนตกหำเฮาเปียกหอบหมกหัว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ คนบ้านบึงอีหลีคือสิบ่มีปันไดดอกเนาะเบิ่งทรง คนอีสานอยู่ไหนขอเสียง คนบ้านบึงอยู่ไหนขอเสียง เอาคือห้องสุบ้านสุหม่องสุจังหวัดแท้ สรุปมูเจ้าเป็นคนจังหวัดไหนกันแน่นี่คุณพี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมเป็นแบบไหนปีนี้พี่น้องว่า อะไรนะแม่ รออ่ะบอสวยตี สวยได้บอจ้า คนเราชีวิตคนอะไรนะฮะ เฮ้ย ให้ใครบอกน้องเอฟซีก่อนนะเป็นหยังอยู่นี่จะคำ ได้บอ ได้บอลูกพี่ โอเคบอโอเค โอเคบอนี่ มือเศร้าไปพูดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หยิ่งมากเรียกมาเอาเงินก็ไม่เอา คอยตอบกันว่ากูบอกน้องเอฟซีอยู่วะ แป๊บนึงนะลูกพี่นะเอาก้อนบ้าล่ะเอาก้อนบ้าเอาก้อนบ้าล่ะ เอาก้อนบ้าแน่เครียดแล้วบัดนี้ <laughs> เจ้ามาเขียนข่อยบ่ได้ดิ ขอบพระคุณนะครับดีใจมากมายวันนี้พี่น้องชาวบ้านบึงมือนี้อยู่บิ๊กซี่บ้านบึงวันนี้ขอบคุณพี่เต่าด้วยนะครับผมไม่ได้เจอกันนานยังหน้าตาดีคือเก่าแข็งแรงคือเก่าคือเดิมด้านหลังเมาหรือยังจ้า ยังไม่เมา มาจากอำเภออะไรนะ เรื่องนกทา บริเวณน้ำข้นเรื่องโนท่าเด้อ เบ้าหยอกเบ้าหยอกรักนั่นแหละถึงมาหาวันนี้ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนอำเภอ ขอบคุณหลายๆครับมือนี้ดีใจวันนี้ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องคอนเสิร์ตรูปแบบเต็มรูปแบบมือนี้นะครับผมเปิดวงฤดูกาล บังมาพี่เต้าเจ้าวงไงขึ้นมาแถวนี้เด้อปีนี้ก็เห็นวงไงพี่น้องนะครับผมอลังการงานโชว์รูปแบบคอนเสิร์ตโตเกียวรอติดตามน้ำแน่อันนี้แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มกันยังจัดเต็มขนาดนี้หลังจากแปดตุลาเปิดฤดูกาลเปิดทำการแสดงโตเกียวปีสองฝากพี่น้องด้วยนะครับผมติดตามได้ช่องทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเดี๋ยวเงินก่อนสนะ เฮ็ดจังได๋ก็ได้ตัวหลงเข้ามาละแม่มือนี่เพิ่นขายบัตรเท่าใดนี่มือเนี่ย ร้อยสี่สิบ ไหนไหนไหนก็หลงทางเข้ามาแล้วก็ให้เงินซะก่อน ขอบคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ดีใจหลายผู้ละคนมาเอามาหนาคือน้องโตเกียวแท้พะนะ ห่วยกับพ่อมันแท้นี่เนาะ พอมันไหวคือโตเกียวมันจะคือไผ่มันจะคือพยาบาลฟินแลนด์นี่ตัว เจ้าฮักคอยใส่ละแบ่งพัน อย่ามาหักตะปากดักบ่เดาเด้อ เอ๊ ขอบคุณครับโตเกียวพะนะ ขอบคุณนะครับน่ารักบ่ น่ารักษาบ่เอาเขาไปรักษาเนี่ย รักษาหัวใจน้องหน่อย กติกาแล้วมือนี้นะใครอยากถ่ายรูปถ่ายรูปขึ้นมาเซลฟี่ขึ้นมาคอยมีหน้าที่รองกับรับเงินอย่างเดียวโอเคบอ โอเคบอโอเคก็ช่างอะไรเขามาแล้ว กติกาบอกอะไรเมื่อกี้นี่ ถ่ายรูปขึ้นมาผมจะยิ้มรอแบบรอๆ อะไรนะ สวยมาดาราเกาหลีเลย หนูลูกพี่ไม่ได้เป็นกระเทยลูก พี่เป็นตุ๊ด <laughs> เอาจังซี่เขาต้องทักทายกันแบบภาษาแดนเซอร์เนาะไหนไหนไหนแดนเซอร์ก็สิออกหลายคนแล้วเนาะปีนี้เนาะเขาก็เต้นทรงไทยทรงหยังเนี่ยเป็นหยังล่ะเขามาเยอะมาก อย่าเป้าซุ่มอยู่บ่ต้องเต้นเลยซุ่มออกเต้น เออ ปีนี้สิออกเป็นนักร้องแล้วนี่เห็นมั้ยนี่นะน้องอาร์ตน้องแม็กซ์สรันน้องชอปเปอร์ฝากน้ำแน่ประธานพี่น้องคนจ้างมาเล่นคอนเสิร์ตทางนี้ เต้นมาปีหนึ่ง ปีกว่าๆแล้ว ดังแล้วก็ได้แยกวงแล้ว โอ้บ้านดังอยู่ลูกโอเคมาน้องอาร์ตน้องแม็กซ์สรันน้องชอปเปอร์จากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเอวหวานหวานประสานเสียง เอวมันบานก็เบียร์ลี่โอพต้นแบบเอวมุ่งไฟกระได ไว้ one two three four ไม่ยังบักกันนี่ มาฟอดก็ยังค้นไข่อ่อแตกเถอะ มึงจะบอกไข่อ่อนะไปดูหนังไข่อ้อหรือยังครับไปดูหรือยังหนังไข่อ้อของบอสโจ ไข่อ้อเขาบอกว่าอะไรห้ามซี่กันในวงนะ เวลาเป็นนักร้องศิลปินเนี่ยเวลาซี่กันในวงเนี่ยถ้าเกิดไข่อ้อแตกเนี่ยเป็นบ้ากระเรื่องกระลึงขึ้นเลยเด้อไปดิ เข้าใจป่ะพวกสัวหามร้อยสี่กันเด้อเอาแต่ว่าเขาจะแยกวงกันแล้วนี่ว่า ลืมไป เอานะครับผมขอมอบผลงานเพลงนี้ให้กับ เอฟ ซี หน้าเวทีครับสำหรับคนที่โสดเท่านั้นนะ อะไรนะ โดนทิ้งมา ไว้ เรามีหีแล้วก็หาผัวใหม่สิ เว้ยกูอยากมีหีได้บ้าง ขอบคุณครับ บุญผสมอายขึ้นไปปวดดวงแดงก็ฮักแท้แท้ว่าอายบ่โสดโอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษถึงได้กำหนดให้มาฮักแฟนเพื่อนฟังเขาเอิ้นพ่อพ่อนางต้องกินทางหยุดไปกลางทางเดิน ไอ้กับเขาฮักกันมาแต่นานเนินคงบาปเหลือเกินถึงน้องจะเดินไปแย่ง ร้องช่วยหน่อยฮะ ผู้ไร้เดียงสาพันรยาก็ได้ น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้ร่างลาอายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลา เจอกันชาจึงได้แต่หาทางลง ทำบ่ลงน้องทำบ้าบ่ลง เฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบ้า บ่ลง หยุดเถิดนะอายอย่ามาพะวง ชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ เศร้าสะดืออายฮักไปก็พอดี ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกลผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายแล้วน้องทำร้ายบ่ลงถึงน้องฮักอายแต่น้องทำบ้า บ่ลง ขอบพระคุณหลายๆครับ ล ขึ้นฟ้อนน้ำกันเด้อทำบาปบ่ลง จะเห็นแตาบาปหลาย ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณ ลูกไรเดียงสาภรรยาคนน่ารัก น้องบ่ยอมเป็นผู้ทำให้รักลาง อายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลา เขาเจอกันชักได้ได้แต่หาทางปลงทำบ่ลงน้องทำบ้าบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบ้าบ่ลง หยุดเถิดนะอายอย่ามาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้นายจอ เศร้าสะดืออายฮักอายกะบ่ดี ให้รักนี้หยุดไปที่ลาไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นอ้ายไป เถิดหน้าแฟนอายหลอกน้องทำร้ายบ่ลงถึงน้องหักอายแต่น้องทำบ้า บ่ลง จังสั่นแล้ว เอวมาเอวมา ยกแก้วเอวมา มันรอมันตรมมันจิตราคมละทมหรือไทยมันอ่อนระถ้วยไปทางใจเมื่อผู้สาวเข้าสีเขาเรื่องงเริ่มไปในงานมันดังสะทานสะทานข้างกันไอ้สะทุกสะถึงที่เส้นเขาแท้แท้ละ เขาคงสีคันเขาคงสีย่องมันก็งอยอมแล้วแต่สีเฮ็ดกันโลดเขาบ่อยากขึ้นภาพให้บาดเจ็บ ให้สุขให้สันวันเอาอุ่นเอวสะเด้อสำใบได้ขึ้นสวรรค์สั่นได้อื่นไอแน่เด้อยามเธอมีแห่งคืนฮอดไอแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คืนฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลง อาอื่นไอแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอินซื้อไอ้เบาๆแน่เด้อและยามเธอมีแหง แต่ว่าแม่ตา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 รอบ้านหลังบ่ฟังให้น้องมันแค่บ้านหลังเงินเขากวยมันกะเลยกวย เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่ผ่านบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้ภูมิใจกับผู้ภาพเขามาแต่ง มือแรงนี่ละเขาสิเปิดฉากเขาการแสดงกินตามเจ้าจนสอดแจ้งแล้วจังเป็นสาแลงใจ แซมดีมีแห้งแซมแดงมีเฮียอือไอใดได้ขึ้นสวรรค์สั้นใดอื่นไอแน่เด้อยามเธอมีแห้งคืนฮอตไอแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คืนที่เคยกอดเศร้ากอดแลง อาอื่นไอแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำข ว เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาๆแน่เด้อและยามเธอมีแหง นี่ละมาคอนเสิร์ตโตเกียวบอกคือไผ ขึ้นฮอดไอแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแรง อาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอิญซื้ออายเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหง That's all. ฮอดอายแน่เด้อ เอามือนี่คือหลงเพลงนี้ <laughs> ลองอารมณ์มุเจ้าก็ได้ กับ ให้คือดอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้าก่อนแล้ว อาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอิญซื้ออายเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหง เอิญซื้ออายเบาๆ แน่เด้อละยามเธอมีแหง สงสัยสิเบิดว่าละเพลงนี้แล้ว ล่ำแหล่เรื่องเล่าชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันหนักหนาสาหัสแค่ไหน นำเสนอผ่านก่อนล่ำแหล่ก่อนนี้ครับคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ทั้งหลาย มาฟังเพลงแหล่มาฟังเพลงแหล่ มาฟังเพลงแหล่แต่สมัยโบราณแหล่นี้มีแต่นานสืบต่อกันมาแหล่บอกพี่น้องเรื่องชีวิตชีวาจะเคยนำพามาถึงปัจจุบันอาคนเราไม่แน่หุ่นแปลเปลี่ยนพันเกิดโลกเดียวกันไม่แน่ไม่นอนผมเกิดเป็นคนวัฏวนเร่ร่อนจำใจจำจรกันเรื่อยๆไปพ่อแม่แยกทางแต่ผมยังไว้ปล่อยลูกเอาไว้อยู่กับยากับยายพอผมโตมาดันศึกษาเรียนรู้อยู่กับคุณครูผู้รู้ทางเดินและชอบความเพลิดเพลินด้านศิลปินมันสุด จริตการทำมาหากินดังศิลปินนักร้องหมอลำจะทำไงเนาะ เออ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  จะทำไงเนาะละพ่อแม่จำจากพ่อแต่เยาว์วัยแม่ได้จากไปอยู่ประเทศฟินแลนด์ละนี้จากเมืองไทยอยู่ไกลต่างแดนประเทศฟินแลนด์ละข้ามแดนทะเล ผมร่อนเล่ตามหาคุณแม่สุดใดก็แล้วแต่เราแม่บังเกิดผมมายกมือกราบไหว้คุณพระอินทร์พระพรหมได้เจอแม่ผมผู้มีพระคุณเดียวนี่กลับมาแล้วอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เออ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  เดี๋ยวนี้กลับมาแล้วอยู่อุดรธานีฝากน้องฝากพี่จำชื่อจำเสียงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอให้แฟนข้างเคียงฟังเป็นสำเนียงเสียงร้องเสียงล่ำอาเสียงตัวไม่เด่นมันจำเป็นต้องทำถือว่าเป็นกรรมแต่ชาติปางในอาคงก็ไม่รอพอไปวัดไปว่าแล้วแต่ชะตา วาสนา ไป ใจยังสู้ให้เอ็นดูดอกแฟนพี่ ใจยังสู้ให้เอ็นดูเดอแฟนพี่ได้เดินทางเส้นนี้ เส้นนี้ถึงห้องจังสีสัง มากเราเว้าบอกลาวางขอกันเขาไปพอมาเราสันทางไปเดิน เดินไปบ้านเชิญไปลาทั้งดอนป่ายอดยอดยังอยู่ค่อยท่าต่อไปขอดบอกไกล ขอรับใส่ทุกทานไปวางหาบ่ได้ขีดสนา ว่าเท่าใด ก็มาได้ หนุ่มรอสาวสวยมือนี่เฮา เต้นให้มันเข้ากันเด้อ